สุทินคลังแสงลั่น เปิดยุทธการเด็ดหัวสอยนั่งร้าน เพื่อไทย ลุยไฟ เช็คบิลรัฐบาลอนุทิน เริ่มนับถอยหลังสู่จุดจบ พรรคเพื่อไทยประกาศชัด ไม่รอสัญญาณใคร เดินหน้ายื่นศาลรัฐธรรมนูญฟัน จริยธรรมรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล ล็อกเป้านายกอนุทินและพรรคพวก ที่มีแผลเวอะหวะทั้งปม งบประมาณและซีเกมเฉาก่อนเปิดศึกซักฟอกไม่ไว้วางใจชุดใหญ่ หลักฐานพร้อมแผลเพียบ จะหนีด้วยการยุบสภา หรือจะแกล้แอนอกสู้ความจริง มาต่อกันที่คุณคติยาสวัสดิผล รองเลขาธิการและสสพรรคเพื่อไทย ระบุผ่านสื่อโซเชียลมีเดียวันนี้ 8 ธันวาคม 2568 ว่า ท่านโฆษกรัฐบาลงานหนักหน่อยนะคะช่วงนี้ เคยพูดว่าถ้าเพื่อไทยไม่เป็นรัฐบาลปัญหาจะจบ แต่จนวันนี้นอกจากไม่จบปัญหากลับหนักกว่าเดิมในทุกด้าน เหมือนจงใจใช้เรื่องชายแดนมากลบเรื่องเทาๆ และความล้มเหลวด้านการบริหารของรัฐบาลหรือเปล่าก็ไม่รู้ เคยปั่นว่านายกเพื่อไทยสนิทกับฝั่งนั้น แต่นายกของตัวเองกลับถูกปล่อยภาพและคลิปออกมาจากฝั่งนั้นไม่ต่างกัน แต่แทนที่จะเข้าใจความรู้สึกของเพื่อไทย และออกมาชี้แจงแบบมีวุฒิภาวะ กลับเมาหมัด หันมาจิกกัดรัฐบาลที่แล้วเพื่อเบี่ยงประเด็น แสดงว่าจนมุมจริง ๆ แหละ ถึงต้องใช้วิธีไร้วุฒิภาวะแบบนี้ สุดท้ายเคยมัวอวดอะไรไว้ ก็ทำให้ได้อย่างที่ปากพูดนะคะ ไม่งั้นเสียชื่อสโลแกน พูดแล้วทำแย่เลย หลังจากที่ฮุนเซน ประธานวุฒิสภากัมพูชา โพสต์ภาพนายกอนุทิน กับผู้ว่าราชการจังหวัดไพลิน ประเทศกัมพูชา แล้วสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ออกมาระบุว่าเป็นภาพเก่าตั้งแต่ยังไม่มีปัญหาเรื่องชายแดน ซึ่งเป็นเรื่องปกติ และการเดินทางไปของอนุทินในเวลานั้น ตามภาพน่าจะเป็นในร้านอาหาร ถือเป็นเรื่องปกติ และคิดว่าเป็นสไตล์ของฝั่งนั้นอยู่แล้วที่ชอบใช้วิธีแบบสแกมเมอร์ที่จะเอามาแบล็กเมลซึ่งนายกทราบเรื่องนี้แล้ว ไม่ได้มีความหวั่นไหวแต่อย่างใด ยังคงยืนยันหนักแน่นว่า เรื่องความสัมพันธ์เก่าๆ ไม่อาจจะเอามาเปรียบเทียบกับอธิปไตยของใครได้ ดังนั้นการปะทะกันระหว่างไทยกับกัมพูชา ขอให้ประชาชนทุกคนมั่นใจในกองทัพและกระทรวงการต่างประเทศ ที่ได้ทำผลงานให้เราได้เห็นมาแล้วในหลายเวที และขอให้มั่นใจในตัวนายกและรัฐบาล นายกอนุทิน รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ไร้สาระ ย้ำว่าภาพนี้เป็นภาพเก่าที่นายกอนุทินเดินทางไปกัมพูชา ในอดีตก่อนมีปัญหา
มาต่อกันที่นายวัชรพลเชื้อคง ว่าที่ผู้สมัครสสเขต 10 อำเภอน้ำยืน น้ำขุ่นศรีอุดม และอำเภอสำโรง จังหวัดอุบลราชธานี พรรคเพื่อไทยเปิดเผยว่า จากการปะทะกันรอบใหม่บริเวณช่องอานม้าตำบลโซงอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี ส่งผลให้ประชาชนในพื้นที่รู้สึกไม่ปลอดภัย ล่าสุดพี่น้องประชาชนในพื้นที่ทั้งอำเภอน้ำขุนและอำเภอน้ำยืนหลายหมื่นคน ได้เดินทางมายังศูนย์อพยพเพื่อเป็นที่พักพิงชั่วคราว จนกว่าเหตุการณ์จะสงบอีกครั้ง ทั้งนี้ทีมงานพรรคเพื่อไทยจังหวัดอุบลราชธานีได้มีการเตรียมความพร้อมทั้งอาหาร น้ำดื่มและสถานที่พัก รวมทั้งมาตรการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับพี่น้องอย่างเต็มที่ นายวัชรพลกล่าวว่า เหตุที่พี่น้องประชาชนจำต้องอพยพครั้งนี้ มาจากการที่รัฐบาลอนุทิน เพิกเฉยต่อความปลอดภัยในชีวิตของประชาชน ทราบดีว่าจะต้องมีเหตุปะทะรอบตามแนวชายแดนรอบใหม่แน่ แต่เลือกที่จะนิ่งเฉย ไม่มีมาตรการรองรับหรือปกป้องชีวิตประชาชน ทั้งที่งบประมาณการจัดสร้างบังเกอร์หลบภัยให้ประชาชนน้อยกว่างบสนับสนุนการแข่งขันมอเตอร์จีพีหลายเท่านายอนุทินเป็นนายกไม่ถึงเดือน อนุมัติงบ 4,000 ล้านหนุนมอเตอร์จีพีที่บุรีรัมย์แต่งบสร้างบังเกอร์ 195 ล้านปัดทิ้งไม่สนใจ หรือชีวิตประชาชนมีค่าน้อยกว่าการแข่งรถ พี่น้องประชาชนในพื้นที่บางส่วนที่เมื่อได้เข้ามาพักในศูนย์อพยพ ใช้พื้นที่ใต้สะพานข้ามคลองหรือใต้ถุนโรงเรียน เป็นบังเกอร์หลบภัยชั่วคราว ที่เป็นเช่นนี้เพราะห่วงบ้าน ดังนั้นทางทีมงานพรรคเพื่อไทยอุบลราชธานีได้ประสานงานชรบหรือชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน เพื่อออกลาดตระเวนดูแลพื้นที่พร้อมปกป้องทรัพย์สิน ในช่วงที่ประชาชนต้องไปอยู่ศูนย์พักพิง ทั้งนี้พี่น้องประชาชนในอำเภอน้ำยืนทั้ง 102 หมู่บ้าน น้ำขุน 55 หมู่บ้าน ขอให้สบายใจได้ ทีมงานชรบจะดูแลตลอด 24 ชั่วโมง อย่างไรก็ตามการปะทะรอบนี้หากรุนแรง ต้องเอาให้อยู่และต้องเด็ดขาด อย่าปล่อยให้กัมพูชาได้ใจว่าเราไม่เอาจริง ดังนั้นหากจะรบก็เอาให้ขาดไปเลย เชื่อว่าประชาชนรับได้ เพราะหลายรอบแล้ว ดังนั้นครั้งนี้ต้องเด็ดขาด อย่าให้เป็นไฟลามทุ่งเหมือนที่ผ่านมานายวัชรพลกล่าว